วันแดงเดือดคือวันที่แมนยูเตะกับลิเวอร์พูล สเปนเป็นชื่อประเทศไม่ใช่สโมสร
ท่านแน่ อ่านหนังสือฟุตบอลใหญ่เลยสงสัยว่าจะกลัวน้อยหน้าใครบางคน
เพียงอไปดูละครดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันฉากตบจูบนะ
อืม เพียงออยังไม่อยากดูอะค่ะพี่แจ๊ดขึ้นไปดูกันก่อนเลยนะคะ เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อหูเลยพี่แจ๊ดคะ เพียงขอถามหน่อยได้ไหมคะสมมติว่ามีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งชอบผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
แต่ว่าก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งมาชอบผู้ชายคนนี้เหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วผู้หญิงคนนี้จะทำยังไงกับผู้ชายอีกคนหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งดีล่ะคะ
เอาใหม่ดิ
สมมุติว่ามีผู้หญิง
โอ้พี่เพียงอเล่าแบบนี้นะสิบปีก็ไม่จบมาเดี๋ยวปอบถามให้คืออย่างนี้พี่แจ๊ด
อืม
สมมุตินะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งสมมุติว่าเขาชื่อเพียงอ
อืม อืม
แล้วเขาเนี่ยนะแอบไปชอบผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
สมมุติว่าผู้ชายอ่ะชื่อโฟกแต่ว่าตอนนี้มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งสมมุติว่าชื่อเอิงเขามาแอบชอบโฟกเหมือนกันเพียงอ นามสมมุติเขาก็เลยสงสัยว่าเขาควรจะทำยังไงดี
อื
อืมแต่แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะคะพี่แจ๊ดอันนี้มันแค่เรื่องสมมุตินะคะไม่ใช่เรื่องจริงเลยค่ะ
ม เหรอจ๊ะ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงพี่ไม่ช่วยดีกว่า
ไปเหอะละคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะพี่แจ๊ดคือคือ คือ เรื่องจริงก็ได้ค่ะ
อยากได้ยินแบบนี้มันนานแล้วนี่บอกตามตรงเลยนะพี่เนี่ยชอบเพียงอมากกว่ายายเอิงนั่นอีกยายนั่นนะพูดจาขวานผ่าซาก แล้วที่สำคัญ ผู้หญิงอะไรไม่ดูละคร
ใช่
แต่โฟเขาอาจจะชอบสไตล์นั้นก็ได้นะคะ
นี่
อืม
ก็เพราะว่านางเอกเนี่ยยังไม่โผล่ไง นี่พี่จะบอกให้นะถ้าเพียงอชอบโฟกแล้วไปบอกโฟกนะพี่รับรองเลยว่าโฟกจะต้องหันมาชอบเพียงอล้านเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง
แล้วพี่แจ๊รู้ได้ยังไงคะ
โธ่พี่แจ๊คเขาก็จำมาจากในละครสิเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องเลยนะพี่เพียงอ
นี่เพียงอการที่เราชอบใครสักคนหนึ่งแล้วเราไม่พูดให้เขารู้เนี่ย มันจะมีประโยชน์อะไร
ถูกต้องในละครเขาก็บอกมาอย่างนี้เหมือนกัน
ไอ้ป๊อป
ฉันชอบนายฉันชอบนายฉันชอบนายอุ้ยแค่สามคำเองต้องพูดให้ได้สิฉันชอบนาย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 
อ๋อ อิ่มนะ โอ้ยขอพักก่อน
เออ
อุ๊ย
หืม
นึกว่าทำเป็นคนเดียวเหรอ
เออ โอ้ย เจอดอกนี้เข้าไปสุดยอดข้าพูดน้อยชอบมากชอบมาก
บอกแล้วว่าอย่าเล่นของสูง โอ้ยอิ่มเนอะ
อิ่มมากๆเลย
เออไงยัดเอายัดเอามันจะหมดแม็กเลยอ่ะ พี่โฟกับไม่รู้จักเตือนกันบ้างเลย ปล่อยเออเนี่ย ยัดเอายัดเอาดูสิเห็นไหม พุงก็ออกหมดแล้วเนี่ย แต่ถึงพี่โฟกห้ามเอิง เอิงก็ยังกินอยู่ดีแหละ อืม ถ้าพี่โฟกอะ จะคบเอิงเพราะว่าเอิงผอมนะ เอิงก็ไม่เลือกพี่โฟกหรอก
เอิงพี่เลือกเอิง
เลือก เลือกเป็นนักร้องเหรอ แล้วเลือกเป็นอย่างอื่นได้ไหม นี่โฟกอะ
เออ
รับได้ อย่ามากกว่านี้แล้วกันนะ
เกรซเหรอ ตกลงฉันจะไปออกค่ายต่างจังหวัดกับเธอด้วยนะ
โอ้ย โอ้ย เอา เหมื่อยแล้วคุณเพียงอ บอกว่าเอาห้องเดียวห้องเดียวโอ้ ดูดิ เตียงก็ชิดกันขนาดนี้ หืม พี่ พี่ครับ พี่ใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรอะคล้ายฟอร์มาลีนมากเลยฮะพี่ อ้าว หยิ่งนะเนี่ย พูดด้วยก็ไม่พูดด้วยพี่ พี่ พี่ตื่นมาคุยกันหน่อยดิพี่ หืม อุ้ย ลักษณะไม่ใช่ป่วยแล้วนะเนี่ย อืม หัวใจหยุดเต้น ใจพี่ไม่เต้น ใจหนูแม่โคตรเต้นเลย แล้วแล้ว โดนแล้วกู เพียงเพียงอ่ะเพียง
เพียงออกหักจากโฟก เพราะว่าโฟกเป็นแฟนเอิงเหรอ
เพียงอขอตัวก่อนนะคะ พอดี เพียงเราต้องซื้อของอีกตั้งเยอะอะค่ะ
พี่ฟองหลับตาสิคะ แล้วบอกเอิงหน่อยว่าเห็นอะไร
เออ
โอ๊ยไกลก็ไกลรถก็เข้าไม่ถึงอ่ะ
ประกาศหมู่บ้านเฮียนกล้วยเป็นเขตปลอดผู้ชาย
อ่ะนี่ เอาผู้ชายไปซ่อนไว้ที่ไหน
เอา
เอางัดว้าย
เธอชอบฟุตบอล ฉันก็ทนนั่งเชียร์ทั้งทั้งที่ฉันไม่เคยเข้าใจ แค่ลูกกลมๆรุมแย่งกันเข้าไป ไม่รู้สนุกที่ตรงไหน นั่นโรนัลโด ท่าทางดูก็ดี เห็นความเซ็กซี่ซ่อนอยู่ข้างใน นั่งดูแล้วงง เบ็คแฮมหายไปไหน อยู่แมนยูใช่ไหมฉันเคยได้ยิน ไม่เข้าใจ เรื่องฟุตบอล แต่ต้องยอมเพื่ออยู่ใกล้ๆเธอ อยากเชียร์แมนยู อยากเชียร์แมนยู ให้เธอรู้ว่าฉันก็อยากเอาใจ อยากเชียร์แมนยู แม้ฉันจะไม่เคยดูฉันก็พอรู้แมนยูคือหงส์แดงไง ใช่หรือเปล่า มีทีมสองทีม แล้วเสื้อดำนั่นใครทำไมมาชูกระดาษแผ่นเหลือง เขาโดนจดชื่อแล้วยังทำหน้าเคืองสงสัยจะโดนเรื่องเสื้อไม่สะอาด ไม่เข้าใจ เรื่องฟุตบอลแต่ต้องยอมเพื่ออยู่ใกล้ๆเธอ อยากเชียร์แมนยู อยากเชียร์แมนยู ให้เธอรู้ว่าฉันก็อยากเอาใจ อยากเชียร์แมนยู แม้ฉันจะไม่เคยดูฉันก็พอรู้แมนยูคือหงส์แดงไงอยากเชียร์แมนยู ให้เธอนั้นหันมาดู ให้เธอรู้ว่าฉันก็อยากเอาใจ อยากเชียร์แมนยู แม้ฉันจะไม่เคยดู ฉันก็พอรู้แมนยูคือหงส์แดงไง ใช่หรือเปล่า